ไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
เวลารีบเร่งมากเจมีไนน์โฟร์ท
นะครับ
มา5 นาทีก็พอ
5 นาทีก็พอด้วย
เดี๋ยวแรปให้
5 นาทีเอาน้ำเลยนะโอเค
มา เริ่มเลย เริ่มเลยมา
5 นาที
5 4 3 2
มา you ready 5 4 3 2
ปีนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคะ
ครับซีรีส์ของเรามีชื่อว่าอะไรครับโฟร์
My Love Mix Up นะครับ เอ้ยเราไปพี่ทำหน้ากัน
ใช่เขียนรักด้วยยางลบครับ
เขียนรักได้ยังลบ เรื่องราวเป็นซีรีส์มาจากญี่ปุ่นครับ เป็นซีรีส์รีเมคครับก็เป็นรักประมาณรักสี่เศร้ามาครับ
ครับ
ระหว่างคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็อยากให้ไปติดตามมาก
สี่เลยเหรอ
เพราะว่าเนื้อเรื่องสนุกมาก ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเขียนชื่อบนยางลบครับ แล้วถ้าใช้ยางลบหมดเนี่ย
อืม
ก็คือจะสมหวังในความรักอะไรเงี้ยมาลุ้นกัน่ว่าผมกับเจมีไนน์หรือว่าผมกับป่านหรือว่าผมกับโชกุนหรือเจมีไนน์กับโชกุนหรือว่าเจมีไนน์กับป่านเนี่ยจะ
ใช
สมหวังในความรักหรือเปล่า
ไม่ครับเป็นซีรีส์ครับ
มาจากซีรีส์ครับ ญี่ปุ่นครับ
เป็นหนังสือ
เป็นรีเมคด้วย
ทำการบ้านยังไงอะครับก็
ตอนนี้ก็มีเรียน acting กันครับ
ใช่ครับ
ใช่ ก็จะมีไปเรียน acting ทุกคนเลย ทุกคนในซีรีส์เรียน acting กันอยู่ครับ แล้วก็
ใกล้ใกล้เปิดกล้องแล้ว
ใช่ ใกล้เปิดกล้องแล้ว แล้วด้วยความที่ character ค่อนข้างจะคล้ายกับเรื่องก่อนที่ผมเล่น ก็ต้องทำยังไงให้มันแตกต่างกันนิดนึงครับ ก็มีการ work ตรงนี้ด้วย ก็เป็นการบ้านของผมเองครับ
วันนี้เจมีไนน์หน้าเหมือนญี่ปุ่นมากเลยทรงผมด้วย
อ่า
รอ
โฟร์ทรู้สึกไหมโฟร์ทรู้สึกไหม
เดี๋ยวนะ
รู้สึกว่าเขาเหมือนญี่ปุ่นไหม
อ่า
นิปปอนบอย
เหมือนได้ครับได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยอยู่เนาะ
เหรอ
เหมือน
เออเออ
อ่ะเรื่องนี้จริงๆสำหรับพวกคุณเองมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันต้องปรับจูนอะไรกันอีกไหมในเรื่องของเคมีอะไรต่าง
ไม่ต้องจูนเลยครับ ไม่ต้องจูนเลยนะ
อืมมันจะ
ใช่ครับมา คนเคยๆครับ
ๆโอ้
ใช่
ใช้คำพูดดีเลยเหรอ
เอ อ เรียกว่าอะไร เราไม่เรียกว่าเคมีแล้วกัน เรียกว่า ความรักที่เรามีให้กันมันธรรมชาติครับ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวไปงานแต่งด้วยนะครับผมเลยแต่งงานแล้ว
เออไปงานแต่งแต่งเลยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวแต่งกันเลยเอาอายุ17แต่งได้แล้วเดี๋ยวยินยอมกับ
ฮะ 17ใคร17
ไม่
เพิ่ง19เองนะ
อายุเกิน17ไงแต่งงานได้แล้ว
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวให้พ่อแม่
อ๋อเขาเรียนกฎหมายมา
ใช่เดี๋ยวให้
เป็นไงล่ะ
<laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวให้พ่อแม่เราอันนี้
เออเออ
ข้ามฮาโลวีนไปวาเลนไทน์เลย
ใช่ครับผม
เออ
โอ้โห
เรื่องนี้มันจะมีความจิ้นความฟินเยอะไหมคะ
อ่า มีไหม ก็ต้องมีไม่
เออมันต้องมี <laughs> มันอยู่ในซีรีส์มันก็ต้องมีแหละ
เออก็
ใช่แต่ว่าเออก็จะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่มันก็ เป็นเวไหนดีกว่าใช่เออ
เป็น way ไหนเพราะว่า way ที่เราเล่นในแฟนผมเป็นประธานก็เยอะแล้ว
ใช่
ความหวานก็เสิร์ฟไปเยอะแล้ว แต่ว่าอันนี้จะมาใน way ที่แตกต่าง
อาจจะมีขมอาจจะขมแบบว่าขมมากก็มีครับอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูอะไรอย่างเงี้ย
หลายรสชาติครับ
ตอน
ต่างครับต่างเพราะว่าประเพณีใน
ประเพณี
<laughs> เพราะว่าประเพณีที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยความเป็นเรียกว่า culture ของแต่ละประเทศก็คนละอย่างกันเราต้องเอามา apply ให้มันเป็นเมืองไทยมากขึ้น
ใช่
ย้อนกลับไปดูกัน
ดูครับดูครับดูกันหมดเลยครับนักแสดง
ดูครับดูดู อืม
โห กดดันครับกลัวทำ
เขาเล่นดีไว้มาก
ใช่เขาเล่นดีมากครับตัวละครหลักแล้วก็ตัวละครทุกตัวเลยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ ทำให้ดีเท่าเขาให้ได้ก็ดีอะไรเงี้ยครับใช่
มีความกังวลอะไรเป็นแบบณตอนนี้ไหมคะ
กังวลครับ
ความกดดันที่แบบว่าเขาเป็นรีเมคอะไร
กังวลเรื่องที่ความเป็นซีรีส์ที่รีเมค ทุกคนจะมีภาพจำของซีรีส์ก่อนแบบอันแรกมา original อยู่แล้ว แล้วมาดูเราแบบบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบก็อาจจะความเห็นแตกต่างกันไป ใช่
อ่ะวันเกิดวันเกิด
ครับ
วันเกิดของคุณ
วันเกิดพรุ่งนี้ครับ
บอกว่าให้ถามโฟร์
ให้ถามโฟร์ทเอง
วันเกิดเขาพรุ่งนี้
บอกแล้วแหละเขาให้ เสื้อครับเสื้อสเวตเตอร์กับนาฬิกาครับผม
อ๋อ
สองชิ้นสองชิ้นสองชิ้น
อันนี้บอกเขาเองหรือเปล่าว่าแบบอยาก
เอออยากได้อันนี้
ใช่ครับบอกว่าอยากได้นาฬิกา แต่อยากได้แบบว่าโรเล็ก
อืม
แต่ไม่ใช่
เป็นไงเป็นไง
แต่ว่า
ไม่มีตังค์อะดิ
แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเขาให้บอกว่าผมที่จริงไม่อยากได้หรอกไม่อยากได้หรอก
แต่เขาบอกคนรักกันห้ามให้นาฬิกากัน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกจะไม่มีเวลาให้กัน
ทำไมไม่มีอ่ะก็เวลาก็มีเยอะเลยเพราะว่าให้นาฬิกาไง
หรือว่าเราทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วเลยไม่ต้องให้
ถูก ใช่
เออ
โอเค เดี๋ยวเอานาฬิกาไปเผาทิ้งก่อน
โอ้โห
นะ
อืมก็ดีเหมือนกันอะไรอ่ะ
เออ
ถือว่าเป็นของมูลค่าทางใจเรา
ใช่ครับมูลค่าทางใจครับ
แต่ happy ไหมคะที่ได้
happy ครับเขาให้อะไรผมก็ดีใจหมดแหละเออ
วันเกิดเขานี่ต้องแบบหนักกว่าที่เขาให้เราไหม
สองชิ้น เหมือนกัน
อ๋อได้ครับเดี๋ยวซื้อ
ปีหน้า
ซื้อข้าวสารกับ
เขาให้อะไรผมก็ happy หมดครับ
พวกสังฆทาน
เขาสั่งกัน happy เหรอ
อืมครับ
ได้
อย่างเจมบอกว่ามันเหมาะกับโฟร์ทโฟร์ทจะมีโอกาสแบบใส่ให้แฟนๆได้เห็น
ได้เดี๋ยวมีโอกาสใส่ให้ดูแน่นอนครับ
อ่ะฝากค่ะ
ฝากหน่อย
ซีรีส์ของเรา
ฝากซีรีส์ของเราครับ ครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง My Love Mix Up ด้วยนะครับ ก็ฝาก GeminiFourth แล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่อีก 2 คนครับ ก็ไฟแรงมาก ๆ ครับ
ครับโชกุนกับป่านครับ
ได้ติดตามครับ ครับผมก็ฝากด้วยครับผม
ฝากด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับเจมีไนน์โฟร์ทครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
โอเคถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปลูก
ฝากน้อง